ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ak AutoeXpert ช่องที่คุณจะได้พบกับรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับความหรูหราและความเร็วในรูปแบบใหม่กับ 2026 Ferrari Motorhome รถบ้านสุดพิเศษจากแบรนด์ระดับตำนานอย่าง Ferrari ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถบ้านธรรมดา แต่ยังผสานความเป็นซูเปอร์คาร์ไว้ในรูปแบบของยานยนต์สำหรับการเดินทางไกลที่หรูหราและล้ำสมัยที่สุดแห่งปี Ferrari Motorhome 2026 เป็นนวัตกรรมใหม่ที่สร้างความตื่นเต้นให้กับทั้งวงการรถยนต์และตลาดรถบ้าน โดยยังคงเอกลักษณ์ของ Ferrari ในเรื่องดีไซน์ที่เฉียบคม ตัวถังภายนอกถูกออกแบบด้วยเส้นสายที่สะท้อนความเร็ว ความโฉบเฉี่ยวและความหรูหราในทุกมุมมองไฟหน้า LED แบบแมทริกช่วยเสริมภาพลักษณ์ที่ดูทันสมัยพร้อมเส้นไฟ DRL ที่วิ่งเรียงอย่างมีมิติล้ออลลอยขนาดใหญ่สีดำด้านตัดกับตัวถังสีแดงเข้มแบบพิเศษที่เป็นซิกเนเจอร์ของ Ferrari ทำให้รถบ้านรุ่นนี้ดูไม่ธรรมดาแม้แต่จุดเดียว เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Ferrari Motorhome 2026 คุณจะพบกับการตกแต่งแบบ Luxury เต็มรูปแบบ ใช้วัสดุระดับไฮเอนด์เช่นหนังแท้จากอิตาลี พื้นไม้โอ๊กแท้และระบบไฟ Ambient Lighting ที่ปรับแสงตามอารมณ์การใช้งานมีพื้นที่นั่งเล่นพร้อมโซฟาหนังไฟฟ้าที่ยืดหดได้ ห้องครัวขนาดเล็กที่ครบครันด้วยเตาอบไมโครเวฟ ตู้เย็นเครื่องชงกาแฟ และอ่างล้างจานรวมถึงโต๊ะรับประทานอาหารที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นโต๊ะทำงานได้อย่างสะดวก นอกจากนี้ยังมีห้องนอนแบบ king size พร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิแยกส่วนและระบบบันเทิงจอ OLED ขนาดใหญ่ ด้านสมรรถนะ Ferrari ไม่ทำให้ผิดหวังแม้จะเป็นรถบ้านแต่ภายในฝังขุมพลัง V8 Hybrid ที่สามารถผลิตแรงม้าได้กว่า 700 แรงม้าระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดแบบ Dual Clutch ทำให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ตอบสนองรวดเร็ว สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาไม่ถึง 4.5 วินาที ระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Air Suspension ปรับระดับอัตโนมัติตามสภาพถนนช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้ในเส้นทางที่ขรุขระ เทคโนโลยีภายใน Ferrari Motorhome 2026 จัดเต็มด้วยระบบ Infotainment จอสัมผัสขนาด 17 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bang & Olufsen ระบบกล้องรอบคัน 360 องศารวมถึงระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติแบบเลเวล 3 ที่ช่วยให้การเดินทางใกล้ปลอดภัยและสะดวกมากยิ่งขึ้น ด้านระบบความปลอดภัยก็ไม่น้อยหน้า มีทั้งระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางการขับขี่ และระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่สามารถถอยจอดได้โดยไม่ต้องจับพวงมาลัย จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างของ Ferrari Motorhome 2026 คือความสามารถในการจัดเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมขนาดใหญ่ที่รองรับการใช้ไฟฟ้าภายในรถได้นานหลายชั่วโมง พร้อมแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาที่ช่วยเพิ่มพลังงานได้ตลอดวัน ระบบจัดการพลังงานภายในรถออกแบบมาให้ใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดทั้งระหว่างจอดและระหว่างขับขี่ ราคาค่าตัวของ Ferrari Motorhome 2026 อยู่ในระดับพรีเมียมตามความหรูหรา โดยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 25 ล้านบาท แต่หากพิจารณาจากการเป็นเจ้าของรถบ้านระดับ Ferrari ที่มาพร้อมสมรรถนะ ความหรูหราและเทคโนโลยีสุดล้ำถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับสายเดินทางที่รักความเร็วและสไตล์ระดับสูง สุดท้ายนี้หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Ferrari หรือชื่นชอบรถบ้านที่ไม่ธรรมดา Ferrari Motorhome 2026 จะเป็นตัวเลือกที่เปลี่ยนภาพลักษณ์การเดินทางของคุณให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่อง Ak AutoexPert เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่รุ่นเด็ดๆที่เราจะพาคุณไปรู้จักก่อนใครขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า